สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของยอดขายรถกระบะในประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้จะพามานะฮะดูเจ้าที่เขาขายดีแบบมากๆนะครับ แล้วก็เจ้าที่อาจจะต้องบอกว่ายอดขายยังไม่ค่อยออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่นะฮะสำหรับกระบะในตลาดบ้านเรา นี่ผ่านมาแล้ว 4 เดือนนะฮะทางด้านของปี 2564 นี้นะครับหรือว่าปี 2021 4 เดือนที่ผ่านมานะครับ ทางด้านยอดขายเนี่ย อันนี้พูดภาษาบ้านๆเลยนะฮะ ขายดีจริงๆ มีแค่ 2 รุ่นแค่นั้นเองครับ มีแค่ Revo กับ Dmax ซึ่ง Dmax เองนะครับ 4 เดือนเนี้ยเขาขายนู่นแล้วฮะครึ่งแสนแล้ว ขาย 50,000 กว่าคันแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของ Hilux Revo เองก็ไม่น้อยหน้านะครับ ขายไปประมาณอยู่เกือบเกือบ40,000 คันนะฮะ อยู่ 30,000 ปลายๆ เดี๋ยวค่อยๆ พามาจำแนกแจกแจงแล้วกันนะครับ ส่วนทางด้านของรุ่นอื่นๆก็จะมีอยู่ประมาณ 3 รุ่นนะครับ ที่เขาปรับหน้าใหม่ เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ใหม่จนถึง All New เลยนะฮะ แต่ว่ายอดขายในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมา ต้องบอกว่าออกมาไม่ค่อยจะสูงสักเท่าไหร่นะฮะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูนะครับ ว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมีนาวาร่านะครับที่เขาปรับ Minor Change มาใหม่เนี่ยยอดขายต้องบอกว่าไม่ค่อยเปรี้ยงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีทางด้านของเจ้า MG Extender นะฮะซึ่งยอดขายก็ไม่ถึงกับเปรี้ยงปร้างนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับยอดเดิมๆของเขานะฮะก็ถือว่ากันณ์ เรสซิ่งมองว่าก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นเปลี่ยนเป็น All New เลยนะครับก็เป็นทางด้านของ Mazda BT50 Pro นะครับซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้เป็นการปรับนะครับที่มาสู้กับตลาด แต่ตอนนี้ผลของการปรับครั้งนี้นะฮะยอดขายยังไม่ค่อยออกมาสักเท่าไหร่เดี๋ยวจะค่อยๆจำแนกแจกแจงให้ฟังนะครับ ว่ายอดขายเนี่ยเขาเปิดตัวก็แหมเปิดตัวเพิ่งเปิดไม่นานนี้นะฮะบางรุ่นเพิ่งเปิด ยอดขายก็อาจจะไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นพามาดูยอดขายสูงๆก่อนนะฮะที่บอกว่าขายดี 2 รุ่นนะฮะในบ้านเรามีขายดีแค่ 2 รุ่นนะครับเริ่มต้นจากทางด้านของ Isuzu D-Max นะครับพามาดูแบบสั้นๆนะฮะ Isuzu D-Max เนี่ยมียอดขาย 4 เดือนนะครับอยู่ที่ 51,947 คันต้องบอกว่าโอ้โหนี่แค่ 4 เดือนแรกแกซัดไปครึ่งแสนแล้วนะฮะปีนี้ก็เป็นไปได้สูงมากนะครับที่ Isuzu D-Max จะฉลองยอดขายครบแสนคันนะฮะอันนี้คือในช่วงข้าวยากหมากแพงอย่างยุคโควิดด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ร้อนแรงจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของ Isuzu D-Max ตอนนี้ออกมาครบทุกแบบเลยนะครับตัวตกแต่งพิเศษก็มีแล้วตัวเตี้ยออโต้มีแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีตัวอะไรออกมาให้ดูอีกนะครับก็ต้องรอลุ้นแต่ว่าน่าจะเจ๋งแน่นอนนะครับสำหรับ Isuzu D-Max ทีนี้พามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีไม่แพ้กันนะครับก็คือทางด้านของ Toyota Hilux Revo สำหรับของ Toyota Hilux Revo นะฮะยอดขายที่ 18,633 คัน อันนี้คือยอดขาย 4 เดือนแรกปี 2021 ซึ่งก็ต้องบอกว่าทางด้านของ Toyota Hilux Revo เองนะครับก็ทำยอดขายจริงๆ ก็ถือว่าขายดีนะ แต่เดิมทีนะฮะ Revo ก็ยอดขายสูงกว่านี้มากๆแน่นอนนะครับก็เจอภาวะโควิดเข้าไปนะฮะเจอการผลิตส่งมอบไม่ทันมั่งอะไรมั่งนะครับก็ยอดขาย drop ลงมาอย่างที่เห็นนี้นะครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ขายดีมากๆอยู่นะครับสรุปก็คือทางด้านกระบะนะฮะก็ขายดีอยู่แค่ 2 รุ่นมี Revo กับ Dmax นะครับแต่จริงๆไม่ใช่กระบะหรอกครับทุกรุ่นเลยนะฮะถ้ารวมแบบทุกรุ่นเลยก็มีอยู่แค่ 2 รุ่นที่จริงๆนะในตลาดบ้านเรานะครับ ทีนี้พามาไล่เรียงแล้วกันนะฮะว่ารุ่นที่เขาปรับหน้าค่าตาใหม่และยอดขายยังออกมาต้องบอกว่าไม่ถึงกับเปี้ยงป้างมากเนี่ย มีอยู่ 3 รุ่นหลักๆนะครับเดี๋ยวกันซิ่งค่อยๆพามาไล่เรียงแต่ละรุ่นเลยแล้วกันนะฮะว่าเขามียอดขายที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็ทางด้านของยอดขายเนี่ยทำไมถึงไม่ค่อยเปรี้ยงนะครับ เริ่มต้นจากที่ BT50 Mazda BT50 นะครับเอาตัวใหม่เลยนะฮะ สำหรับตัวใหม่เนี่ยเขาเปิดตัวมาจริงๆเอาแค่ 2 เดือนนะ ก็มีเดือนมีนานะครับอยู่ที่ 74 คัน แล้วก็เมษานะครับอยู่ที่ 50 คัน อันนี้คือเขาเปิดตัว งานมอเตอร์โชว์นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรานับใน 4 เดือนแรกก็อยู่ที่ 479 คันแต่ว่านี้ก็จะไปรวมกับหน้าเก่าด้วยนะครับ สำหรับ Mazda BT50 Pro เนี่ยเปิดตัวจริงๆก็เป็นช่วงงานนะครับ ก่อนช่วงสงกรานต์ก็จะมียอดขายเข้ามานะครับก็ถ้าเกิดนับจริงๆก็คงจะเป็นเดือนมีนากับเมษานี่แหละครับ2เดือนและซึ่งยอดขายแบบโหน้อยมากนะถ้าบอกว่าไม่ถึง100เนี่ยทางการซิ่งมองว่าอาจจะเป็นไปได้ยากมากๆนะทางด้านของทางด้าน BT50 นะครับที่ยอดขายไม่ถึง100เนี่ย เป็นไปได้สูงมากนะครับที่อาจจะผลิตไม่ได้หรือเปล่าส่งมอบไม่ได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องพามาเจาะลึกประเด็นนี้ ดูวันหลังนะครับแต่วันนี้พามาดูยอดขายคือไม่ถึง100ทั้ง2เดือนนะครับ ทีนี้พามาดูยอดขายนะครับของรุ่นถัดมา สำหรับรุ่นถัดมาก็คือทางด้านของ Nissan Navara นะครับ ทางด้านของ Nissan Navara เนี่ยนับได้เลย 4 เดือนนะครับยอดขาย 4 เดือนแรกปี 2021 อยู่ที่ 2,739 คัน ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหยอดขายไม่ถึงกับเปรี้ยงปร้างเลยนะครับเพราะปกติแล้วทางด้านของนาวาร่าเองนะฮะเขาจะมียอดขายอยู่ประมาณปีละประมาณ 20,000 คันนะฮะอันนี้คือถ้าปีคร่าวๆตัวกันก่อนของเขานะปีละ 20,000 คันถ้าเกิดเฉลี่ยแล้วนะครับก็ตกเดือนละประมาณพันปลายๆนะครับหรือว่าอาจจะ 2,000 ไปเลยนะครับอยู่ที่ 20,000 กว่าคันแต่ว่าอันนี้คือผ่านมา4เดือนแล้วก็ยอดอยู่ที่ประมาณแค่ 2,000 กว่าคันเองนะฮะอันนี้ต้องใช้คำว่าเองเลยนะ ซึ่งถ้าบอกว่าเขาเพิ่งเปิดตัวนะฮะอันนี้ก็ว่าไม่ได้นะอันนี้เปิดตัวมารู้สึกจะผ่าน 6 เดือนเข้ามาได้แล้วนะฮะ5 เดือน 6 เดือนแล้วยอดขายก็อาจจะแหมน่าจะมีให้เห็นมั่งนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นต่อไปนะครับว่านิสสันนาวาร่าเองเนี่ย จะทำยอดขายได้ดีกว่านี้ไหมนะครับเพราะรถเขาดีนะแบรนด์ก็ดีไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับแต่ว่ายอดขายไม่ค่อยน่าเชื่อนะฮะอาจจะภาวนานะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผลิตไม่ทันผลิตไม่ได้หรือว่าขาดชิ้นส่วนนะฮะให้เป็นไปมุมนั้นนะครับแต่พามาเจาะลึกวันหลังแล้วกัน และรุ่นต่อมานะครับก็มาดูทางด้านของ MG Extender นะฮะ สำหรับ MG Extender เนี่ยเขาปรับหน้าใหม่ แต่การปรับหน้าก็เพิ่งปรับได้ไม่นานนะครับก็ดูยอดขายได้ 2 เดือนนะก็คือมีนาเนี่ย581 คัน และเดือนเมษายนนะครับ474 คัน ซึ่งถามว่าน้อยไหม ถ้าเปรียบเทียบกับยอดเดิมๆนะฮะอันนี้ต้องบอกว่ายอดเดิมๆนะ เดิมที Extender เนี่ยตอนเปิดตัวมาก่อนตัวหน้าเก่านู้นนะฮะโอ้โหยอดอยู่ประมาณสัก100 คันนี่แหละครับ แต่ตอนนี้ระดับ400กว่าคัน500 คันกันเรซิ่งมองว่าถือว่าดีนะครับและเปิดตัวจริงๆเปิดตัวได้เดือนกว่าๆเองนะมาถึงปัจจุบันนี้นะครับขายได้อยู่ประมาณเนี้ยมีโอกาสเป็นไปสูงที่ยอดขายจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับสำหรับ MG Extender ก็ต้องรอตามต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านรุ่นที่แบบประคับประคองตัวเองแบบอย่างดีเลยนะครับก็คือทางด้านของ Ford Ranger นะฮะมีอยู่ 2 รุ่นเนาะ Ford Ranger กับ Triton นะฮะ Ford Ranger มียอดขายที่ 9,118 คันนะครับใน 4 เดือนแรกก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ซึ่งยอดขายอย่างเงี้ยถ้าครบปีแล้วคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าคัน หรืออาจจะเกินเป็น 30,000 เลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งมองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็มาตรฐานถือว่าสูงด้วย ตอนนี้ทางด้านของ Ford Ranger ขึ้นมาเป็นกระบะเบอร์ 3 ตลาดบ้านเรานะฮะยึดครองตลาดเบอร์ 3 ตลาดบ้านเราก็ถือว่าไม่ขายเปรี้ยงเท่าปีก่อนๆนะฮะที่บอกว่าปีก่อนๆนู้นนะครับเขาจะโอ้โห 30,000 40,000 คันเลย จะขายดีมากนะครับ แต่ปีนี้ก็ยอดขายนี่ก็ถือว่าแหมชื่นใจเนาะเพราะว่าอยู่ในยุคโควิดอ่ะมันหวังแบบจะขายเปรี้ยงป้างมากๆเลยก็ต้องเนี่ยต้องพูดตรงๆนะฮะปรับ All New มาเลย Ranger ผมมองว่าขายดีแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ประคับประคองได้อย่างดีตอนนี้ก็คือ Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton นะครับ 4 เดือนเนี้ยมียอดขายที่ 4,000 ขออภัยนะครับ 7,025 คัน สำหรับยอดขาย 4 เดือนในปี 2021 นี้นะครับ Triton ก็ประคับประคองยอดขายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ทางด้านของ Mitsubishi ผมต้องพูดอย่างนี้ในตลาดบ้านเรานะครับอาจจะมองว่าก็ขายได้ระดับหนึ่งนะฮะก็ขายดีในระดับหนึ่งแต่ว่าทางด้านมิซูนะครับปกติเขาจะส่งออกดีมาก อันนี้ยอดขายทางด้านของฝั่งส่งออกเลยถ้ามียอดขายผมจะมานำเสนอในวันหลังนะครับก็มองว่าทางด้านของมิตซูบิชิโดนโควิดด้วยเหมือนกันนี่แหละฮะโดนโควิดทุกเจ้าอยู่แล้วแต่ว่ายอดขายยังประคับประคองได้ก็ยังมองว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Ford Ranger เองนะครับทางด้านของมิตซูเองก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ประคับประคองได้ว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นตัวยอดขายนะฮะที่กันณ์เรสซิ่งพามาดูนะครับก็มีเจ้าที่ แบ่งเป็น 3 โซนเลยแล้วกันนะฮะเจ้าที่เขาขายดีแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนนะฮะแบบ Dmax ขายดีเวอร์เลยนะฮะนี่ 4 เดือนอะตกไป 50,000 กว่าคันแล้วครึ่งแสนอะและคือปกตินะฮะบ้านเราถ้าขายรุ่นไหนขายถึงแสนคันนี่ถือว่าแหมขายดีแล้วรอฉลองเลยนะครับกับ Revo อันนี้คือขายดีเลยนะฮะส่วนเจ้าที่ประคับประคองตัวเองดีๆอย่างFord Ranger นะฮะที่เป็นเบอร์ 3 มาอย่างยาวนานตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นเบอร์ 3 แล้วก็ Triton นะฮะซึ่งก็ขับเคี่ยวด้วยตัวเลขที่แบบก็ถือว่าโอเคอยู่นะในภาวะโควิดอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนเจ้าที่ยอดยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะก็คือนาวาร่านะครับ BT50 แล้วก็ทางด้านของตัวExtender เองนะแต่ก็ต้องรอลุ้นอีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับว่าตัวยอดขายจะออกมาน่าจะดีแน่นอนนะครับหลังจากผ่านโควิดไปได้ยังไงขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ